ตั้งแต่หน้าตัวที่หัวใจหน้าตัวที่1 ถึง 108นะฮะมัน โอมสังวิทาปุกยปะทีมาสังอังคุอาปามจุปะวิลสติอุทสติอรหังมัตติยาโนโสสานิพุทธจุติเสพุทธเวตังอาเสทุสมานิพุทธสังมิอิกะวิติจิปิเสขีจิเจรุนิสตะอุเอสหาสาติยนิรัตนังจะภกสะนะมะจะนะมะกายนะสามิเหกะเอทาสทะสังนาทุสนิมาสรมณะปัสจามิมะอาอุอมะทะตะกระสุสรีสโตศิวคุตถะสกิสปีนหิโสตัง พามนาโอกาสนะทุทุสนะโสขจยสะเสียงพุทธังนการังนาสถุมาโตสทวิปิปัสสะอุกรกัญชามหาพิสมาภเวสเจเอหิปนะปะเยนะกรถีกรสติอหังนุกาหันติโกทกจนาสยสปุยาปานรติพายานยนาชาลิติภุโมยโวนาโรนามพุทธังอิสสุภควาปะภกะปรกทานมกตาสรตานานาปกตาปะพยหานาปัสสะอิอวสทปัสสนาวาปัสสิมิวาภรยปัสสะอุอะนะระวะระธัมปุปินรการังจิตตังปุริโส จิตตังภาคินีสุนะโมโรอิสิวิรกันหาเนหารวิโรระโตลังสานกโตวรกโตยตามายุวาภวากรฐานุยันตนุตาภาวรตปะเสียงกิกุกุอหิสโปอังสารทโบหันตนุตาโลกาวิทูกข้ามินิกข้าจนะสุกโยเตชะสติระมาอุเอกัมอุภูตากังเกวายุรภปัทเวียงชนะชนะนุภานุวิอินวปฏิสะวิเนสันติอนิคิปินาหีโสตังอุอากาสะอสังนุสุรปุสะภุพะ สาธ
สา โสุมาเลสะอาวิกึงทะเลนะครับ
สาธุสาธุ สาธุเข้าตัวประสิทธิไปนะนี่คือหัวใจหน้า108จริงๆ
โอ้โหครบเมื่อกี้108ไวมากเลยนะ
ใช่ฮะ
โอ้
108ถ้าประคำมานับจะเป็นทีละบททีละบทนะ
ทีละบททีละบททีละบทนะ
ใช่ฮะนี่คือ
ก็จะมีอิสวาสุอยู่ในนั้นด้วยอุอากาสะมีด้วย
มี ทั้งหมดนะมีฮะมีทั้งหมดฮะ
นชาลิติเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ยินก็อยู่ในนั้นด้วย
มี ฮะมีครับ
นั่นคือณ108
ครับ
ซึ่งณทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ก็ได้เอามาลง
ลงใส่ที่อักขระเลขยันต์ของมหายันรวยหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับซึ่งจะ
มหายันรวยแผ่นเดียวมีทุกอย่างครบอยู่ในนั้นนะฮะท่านจะไม่ผิดหวังนะฮะเราจะอธิบายให้ท่านเข้าใจถึงหลักเกณฑ์หลักการหลักฐาน
ถูกต้อง
ปริยัติคือความเป็นมาเป็นไปปฏิบัตินำมาปฏิบัติปฏิเวทคือเหตุผลที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจริงๆของมหายันรวยไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้จินตนาการหรือปรุงแต่งแต่อย่างใด
ครับ
แต่เราทำ สิ่งที่เป็นมหายันอักขระมาเผยแผ่เป็นศิลปะเป็นความสวยงาม
ครับ
ให้ท่านได้ชมจริงๆโดยที่ไม่ต้องมาจินตนาการว่าเป็นยังไง
ครับ ถ้าพูดถึงถ้าตอนนี้นะครับไม่มีอักขระของท่านอาจารย์ไพโรจน์
ครับ
เราจะเป็นคนไทยที่ไม่รู้เลยว่าอักขระคืออะไร
ถูกต้องฮะ
เราจะรู้แต่เพียงว่าอ๋อ นิมนต์พระแล้วพระมาเจิมให้ตรงขื่อก็เท่านั้น
ใช่แต่ไม่รู้ความหมายด้วย
หรือแม้กระทั่ง ดูอักขระอยู่หลังพระเครื่องก็เท่านั้นแต่ก็ไม่รู้ความหมายด้วย
ใช่ฮะ
แต่อาจารย์เป็นผู้สืบทอดเป็นผู้เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะให้อักขระไทยของเราสืบต่อไป
ใช่ฮะ
ไม่ใช่แต่คนไทยนะครับฝรั่งต่างชาติศาสนาคริสต์อิสลามนี่ผมอยู่กับอาจารย์มาทุกๆศาสนามาบูชากันเยอะมากนะ
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้ณ108หรืออักขระที่จะลงในผืนผ้ายันไม่ว่าจะเป็นผืนเล็กหรือผืนใหญ่
ครับ
ตามสัดส่วนออกไปให้เกิดผลกับผู้บูชาทำยังไงครับ
ครับ ให้เกิดผลกับผู้บูชาที่สูงสุดอันดับแรกต้องเข้าใจก่อนนะ
ครับ
อันดับแรกต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้คือเป็นยันคำว่ายันหรือมหายันรวยเนี่ยเป็นสิ่งที่หนุนดวงเอาไว้
ครับ
ช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายเมื่อจาก
จาก พุทธคุณของณต่างๆที่อาจารย์เขียนไป
ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะจากหน้าก็ดีพุทธคุณที่เขียนลงไปที่กลึงลงไปที่อาจารย์ได้ใช้กระแสจิตเขียนลงไปแต่ละอักขระเนี่ย
ครับ
เราจะทำยังไงให้ศักดิ์สิทธิ์เราต้องหนึ่งเราต้องเข้าใจว่านี่คือยัน
ครับ
เมื่อเรารู้ว่าเป็นยันปุ๊บเนี่ยจิตใจเนี่ยมันไปยอมรับปฏิพัทธ์ได้เข้าใจว่าอ๋อนี่คือ สมมุติขึ้นว่าเป็นยันวิมุตติมันยอมรับแล้วมันเชื่อมกันเหมือน
ครับ
เครื่องโทรศัพท์สองเครื่อง
เข้าใจ
ถูกต้องเราต้องเข้าใจว่านี่คือยันนะ
ครับ
เป็นยันของอาจารย์ไพโรจน์ได้เขียนให้เราเป็นความเชื่อที่มีในตัวของเราเราต้องทำให้จิตเนี่ยเป็นสมาธิก่อนว่า
ครับ
เวลาจะอธิษฐานก็รับยันอธิษฐานปุ๊บแล้วเมื่อรู้ว่าเป็นยันที่เรา ตั้งใจไปบูชาจากมหายันรวยก็ดีนะฮะจากอาจารย์ไพโรจน์ก็ดีนะฮะจากพี่น้องทุกคนก็ดีเมื่อรู้ว่าเป็นยันแล้วเราจะต้องไปวางในสิ่งที่เหมาะสมก่อน
ครับ
เพื่อไม่ให้ไปวางอย่างเช่นไปวางทิ้งวางขว้างไม่ได้นะฮะก็จะทำให้ไม่ดีกับตัวของเรา
ครับ ครับ
เมื่อจิตของเราเชื่อมั่นว่ายันเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยรวย หรือจะทำให้เราดวงดีจะทำให้เราดวงแข็งหรือว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยจะอุดมสมบูรณ์ก็ความเชื่อนั่นมันเป็นจิตที่แข็งกล้าเขาเรียกเจตสิกมันคิดขึ้น
เขาเรียกว่า เข้าใจและเชื่อในสิ่งที่อาจารย์ทำให้ก่อน
ถูกต้องต้องเชื่อก่อนเมื่อต้องเข้าใจถึงจะเชื่อถ้าเข้าใจปุ๊บเชื่อแล้วปั้งเนี่ยท่านก็จะนำไปบูชาอย่างถูกต้องแล้วทำมาหากินประกอบไปด้วยนะฮะ
ครับถูก
มันจึงจะสมบูรณ์ไม่ใช่ไปนั่งไหว้ทั้งวันแล้วไม่ทำอะไรนะไม่ได้ฮะ
อันนี้แปลก
อันนี้แปลก
อันนี้แปลกที่ความคิดคนแบบนี้นะ
อันนี้แปลกเลย ใช่